เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ในโพสต์ Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้ง่ายเลยนะครับผมเอาก่อนอื่นเนี่ยเรากดเข้ามาใน Google นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า hmm.com แบบนี้ผมไปพิมพ์ตามมาได้เลยเนาะ แล้วพอพิมพ์ค้นหาตามกันไม่ได้แบบนี้แล้วนะผมเราก็จะเด้งเข้ามาในเว็บไซต์ผมในเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะแล้วในเว็บไซต์ก็ได้มีให้เรากดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันด้วยผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็ให้เรากดสมัครกันไปได้เลยนะครับผม แล้วกดสมัครกันมาแล้วก็ได้มีได้กรอกชื่อผู้ใช้งานกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ติ๊กตรงนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันเนาะและกดสมัครไปครับผมท่านี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้เป็นที่เรียบร้อยแบบง่ายๆเลยเนาะหรือใครนะครับผมที่มีบัญชีเราจะลงชื่อใช้งานก็เรากดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะครับผมเรากดลงชื่อใช้งานกันไปเนาะ แล้วก็พอเรากดลงชื่อใช้งานกันมาผมถ้าใครที่ผมเป็นอย่างนี้เนาะเรากดหน้าต่างแรกกันไปกันได้เลยผมที่หน้าต่างแรกแบบนี้เนาะ แล้วหลังจากที่เราได้ลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะได้มีหมวดหมู่และบริการให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกทำการกันได้นะผมเราก็จะมียอดเงินในส่วนตัวด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาทำการในส่วนตรงนี้กันได้เนาะหรือใครถ้าผมที่ไม่มีเงินในส่วนตรงนี้เราจะเติมเงินก็เรากดมาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่เขาว่าเติมเงินเนาะ แล้วเรากดกันมาแล้วนะผมที่ส่วนของการเติมเงินเนาะหน้าต่างของการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาเติมเงินกันได้ผมง่ายๆแบบนี้เลยเนาะแล้วก็จะมีช่องทางอยู่ตรงนี้ผมให้เราได้กดผมเพื่อเลือกช่องทางการเติมเงินกันได้ด้วยเนาะเรากดมาอาจจะมีทั้งช่องทางการเติมเงินแบบสแกน QR Code นะผม TrueMoney Wallet เนาะคริปโตเคอเรนซีและ Perfect Money แล้วผมสี่ช่องทางแบบนี้ให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เลือกเติมเงินกันได้ด้วยแล้วผมเดี๋ยวเราสะดวกช่องทางไหนหรือจะเติมช่องทางอะไรเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยเนาะ ก็ตามนี้เลยนะครับผม หรือก็ใครนะผมที่ใช้งานไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ที่เติมเงินไปได้แล้วนะผมเรามียอดเงินกันแล้วเนาะก็เรากลับมาได้ผมที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เรากันเนาะ แล้วพอเรากลับกันมาแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการแพลตฟอร์มที่เราต้องการทำการกันได้เลยแล้วผมเอากดเลือกที่หมวดหมู่เนาะแล้วพอเรากดมาที่หมวดหมู่กันแล้วหมวดหมู่ก็มีบริการให้กับเราได้เลือกทำการกันนะผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราอยากจะทำการอะไรเราก็เลือกไปได้เลยนะครับผมเมื่อกี้จะทำการปั๊มยอดไลค์ของ Facebook ก็อยู่ตรงนี้เลยนะผมเรากดเลือกไป แล้วพอเลือกไปได้แบบนี้แล้วนะผมทีนี้เราก็เริ่มบริการกันต่อผมที่วันนี้เนาะเราจะเลือกหมวดหมู่นะผมจะเลือกเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะผมในการแนะนำเนาะเดี๋ยวผมบริการแนะนำแล้วพอเลือกหมวดหมู่และบริการไปได้แบบนี้แล้วทีนี้เรากดกลับมาที่โปรไฟล์ Facebook ของเรานะผมเพิ่มมาตรการคัดลอกลิงก์ แล้วพอเราคัดลอกลิงก์กันมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางนะผมพอวางลิงก์กันไปได้แบบนี้แล้วคราวนี้ก็ใส่จำนวนที่เราจะปั๊มไปผมก็ใส่ไป แล้วพอใส่จำนวนลิงก์เราก็จำนวนได้แบบนี้เราก็สั่งซื้อมาได้เลยผมก็ง่ายเพียงเท่านี้เองเนาะ แล้วพอสั่งซื้อกันไปได้แล้วนะผมคำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้แล้วผมว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้ผมก็ถือว่าเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นเลยเนาะก็ง่ายๆตัวนี้เองนะครับผมแบบนี้เลยเนาะ หรือก็ใครนะผมที่สั่งซื้อกันไปเสร็จสิ้นแล้วผมแล้วอยากจะดูออเดอร์ของเราแล้วผมเราก็สามารถที่จะกดไปที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อเนาะ แล้วเรากดเข้ามากันแล้วในประวัติการซื้อก็จะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะรายละเอียดออเดอร์อะไรแบบนี้กับเราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้ในการสั่งซื้อเนาะอย่างออเดอร์ที่ทำการเป็นสักครู่นี้ผมได้ทำการไปเนาะก็มีการแจ้งบอกจากทางเว็บไซต์มานะผมว่าเราดำเนินการแบบนี้อยู่เนาะทีนี้ก็รอกันไปก่อนสักครู่แล้วผมไม่ต้องใจร้อนเลยรีบอะไรมากมายเลยเนาะก็เพียงแค่นี้เลยนะครับผมหรือว่าในระหว่างนี้ที่เราออเดอร์ของเรากันอยู่เราผมออเดอร์กำลังดำเนินการหรือรอดำเนินการอะไรกันอยู่เนาะแล้วหากว่าใครรออยู่แล้วผมอยากจะดูบริการอะไรเพิ่มเติมในทางเว็บไซต์แล้วผมเราสามารถที่จะกดคลิกมาที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่เขาบริการทั้งหมดเนาะเรากดมาได้เลย แล้วพอเรากดกันมาแล้วในส่วนบริการทั้งหมดนะผมในหน้าต่างบริการทั้งหมดก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการในส่งบริการกันได้เนาะแต่ว่าเข้ามาดูบริการอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะเข้ามาทำการนะผมก็จะให้เราเข้ามากันได้แบบนี้เลยเนาะใครสนใจดูรายละเอียดก็มีด้านมือด้านขวามือผมที่คำว่าดูให้กับเราสามารถกดคลิกกันได้ในส่วนหมวดหมู่ที่ท่านสนใจเนาะเดี๋ยวผมอยากจะดูเป็นการก่อนไปทำการหรือว่าอยากจะทำการเลยผมหากว่าสนใจเนาะก็สามารถที่จะเข้ามากันได้เลยเนาะ หรือใครมีปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้ออะไรไปผมในระหว่างนี้เนาะแล้วอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินเราก็สามารถที่จะกดคลิกมาที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่คำว่าตั๋วเนาะ แล้วพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยผมในส่วนของตั๋วเนาะหน้าต่างการแจ้งปัญหาแอดมินก็จะเป็นอย่างนี้เลยผมเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ไปแจ้งปัญหาแอดมินได้ง่ายๆเลยเนาะเพียงกดคลิกเข้ามาแล้วนะผมก็มาพิมพ์หัวข้อที่เราเกิดปัญหาเนาะพิมพ์ข้อความเลยตรงนี้ไปที่เราเกิดปัญหาผมเราอยากจะแจ้งเนาะพอพิมพ์กันไปเสร็จแล้วเราก็ส่งตั๋วไปผมเท่านี้ง่ายๆก็เป็นการแจ้งปัญหาแอดมินได้เป็นที่เรียบร้อยแบบง่ายๆเลยเนาะก็ตามนี้เลยนะผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะนะผมหรือว่าใครที่ใช้งานไปแล้วก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยผมเลยใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าราบรื่นดีอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ดูแล้วผมเราก็สามารถที่จะกดคลิกไปที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ แล้วพอเรากดเข้ามากันแล้วในส่วนการแนะนำเพื่อนนะผมที่หน้าต่างของการแนะนำเพื่อนก็เป็นอย่างนี้เลยนะผมเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาแนะนำเพื่อนกันได้ง่ายนะผมเพียงกดเข้ามาแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้แล้วผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเรานะผมให้เขาได้เข้ามาในเว็บไซต์เพื่อมาทำการสมัครหรือใช้การอะไรต่างๆนะผมตอนนี้ก็เป็นการแนะนำได้แบบง่ายๆแล้วเนาะก็ตามนี้เลยนะครับผม หรือก็ใครนะผมที่ใช้งานไปแล้วผมหรือว่าดูอะไรกันไปแบบนี้แล้วผมหรือว่าผมพูดอะไรมากไปแล้วผมก็จะลองกลับมาดูที่ยอดไลค์ของโปรเฟซบุ๊กเรากันก็ได้ผมว่าตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วเนาะก็ลองกลับมาที่หน้าจอดูนะผม ยอดก็ยังไม่ขึ้นแบบนี้เราก็ไม่ต้องใจร้อนไปผมบอกเพิ่งทำการสั่งซื้อไปก็ไม่ต้องใจร้อนเนาะ เดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ยอดกำลังขึ้นเยอะแล้วหรือว่าขึ้นติดเลยกันแล้วกันนะครับผม และก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่แล้วผมตอนนี้ยอดไลค์ของเฟซบุ๊กเราก็ได้กำลังดำเนินการเพิ่มมาจนเสร็จแล้วนะครับผมก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จแล้วเนาะ ผมใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามก็ได้เข้ามาทำตามผมก็ได้ง่ายเลยนะผมกับเว็บไซต์ hmm.com เนาะเดี๋ยวผมจะไปลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้นะผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็เข้ามาได้กันเลยนะผมกับเว็บไซต์ hmm.com เนาะแล้วก็มาทำตามที่ผมบอกไปได้เลยเนาะ แต่วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะผมในการปั๊มยอดไลค์เนาะเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในฟีดนี้เลยแล้วผมในส่วนของการทำเนาะถ้าผมพูดอะไรผิดไปผมก็ต้องขอโทษกันด้วยนะผมในวันนี้เนาะหรือถ้าผมพูดไปแล้วอะไรก็ได้พูดไปแล้วก็เข้าใจผมนะผมก็ต้องขอบคุณกันด้วยที่รับชมจนถึงตอนนี้เนาะก็ขอบคุณนะครับ